รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ดูดี วาไรตี้โชว์ ดูดี วา ไรตี้ โชว์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ กับรายการดูดีวาไรตี้โชว์เช้าวันจันทร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีเรามีเรื่องราวดีๆนำมาฝากค่ะ พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพบกับธรรมะรับอรุณ ธรรมะรับอรุณเช้านี้จะพาคุณผู้ชมไปฟังเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปติดตามชมกันค่ะ
เจริญพรญาติโยม ที่รับชมรายการดูดีวาไรตี้โชว์ อยู่ในขณะนี้ที่ได้ตื่นขึ้นมาในยามเช้า เรามาร่วมกันน้อมระลึกนึกถึง นะบุญกุศลคุณงามความดี ที่เราได้สร้างที่เราได้บำเพ็ญที่เราได้ประพฤติปฏิบัติมา ตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันปี 2554 นี้ เราได้ทำบุญอะไรตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม น้อมมาแล้วก็ย้อนไปจนถึงปี 53 52 51 50 ย้อนไปตั้งแต่เราเกิดมา ย้อนไปตั้งแต่ก่อนเราเกิดมาเรามาจากไหนสร้างบุญสร้างกุศลเรานึกไปย้อนไปให้จิตใจของเรา มีความอิ่มเอิบเบิกบานในบุญในกุศลที่ได้มาถือศีลกินเจมาปฏิบัติธรรมร่วมกัน ที่พุทโธภาวนาวัดสามพรานตำบลสามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ซึ่งเป็นแห่งเดียวในโลกที่มีตึกพญามังกรไม่มีที่ไหน ในโลกนี้ฉะนั้นสถานที่นี้จึงเป็นสถานที่อยู่อาศัยของจิตวิญญาณผู้มีศีล 5 ศีล 8 ศีล 10 ศีล 227 ทั่วโลกทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นพุทธคริสต์อิสลามซิกฮินดูหรือจะเป็นใครมาจากไหนก็ตามสามารถมายืนมาเดินมานั่งมานอนมาปฏิบัติธรรมที่นี่ได้ทุกชาติทุกศาสนาทุกหมู่ทุกเหล่าในโลกนี้ในจักรวาลนี้ขอให้แจ้งมาทุกๆปีที่หลวงพ่อภาวนาพุทโธ ประธานผู้อธิษฐานจิตสร้างวัดสามพรานผู้มีศีล5ศีล8ศีล10ศีล227นี้ท่านจะพาพระสงฆ์พาญาติโยมออกเดินธุดงค์ปฏิบัติธรรมเป็นประจำทุกๆปีธุดงค์ถือธุดงควัตร13ข้อ มีการถือผ้าบังสกุลเป็นวัดบิณฑบาตเป็นวัดเดินตามแถวเป็นวัด นะฉะนั้นก็ขอให้เราทั้งหลายเป็นต้น นะมาร่วมกันอธิษฐานจิตใครที่ยังไม่เคยฝึกธุดงค์ปฏิบัติธรรมเดินยังไงไม่ให้มันเหนื่อยนั่งยังไงไม่ให้มันเหนื่อย นะให้นั่งได้ยืนได้เดินได้นอนได้ไปไหนมาไหนให้มีสติ มีสัมปชัญญะหรือก็จะเรียกว่า ให้เรามีสติการปฏิบัติธรรมภาษาอีสานภาษาน้องเขาเรียกว่าให้รู้ตัวตนให้รู้เมื่อคิงว่ารู้เมื่อคิงก็คือการเราจะเคลื่อนย้ายร่างกายไปไหนก็ให้รู้ตัวอยู่ทั่วพร้อมอยู่ตลอดเวลา นะฉะนั้นเรามาถือธุดงควัตรปฏิบัติธรรม ร่วมกันไปตามป่าช้าแต่ทุกวันนี้ถ้าเราจะไปปฏิบัติธรรมที่ไหนก็ต้องมีจดหมายไปถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านต่างๆถึงนายกนะอบต.นายกเทศบาล ตำบลอย่างเงี้ยต้องแจ้งจดหมายไปก่อนบางที่บางทาง เพื่อความสะดวกเพื่อความปลอดภัยนะก็เป็นหน้าที่ของทางราชการบ้านเมือง บางที่เขาไม่ให้พักเราก็เดินต่อไปบางทีก็เดินโต้รุ่ง วันละ30กิโล70กิโลก็มี บางปีทางพระเนนตมาพาพระเนนเดินจากภูพายนลงมาภูพานจังหวัดสกลนคร นะไม่มีที่พักนะก็เดินต่อจากภูพานไปอำเภอกุดบาก นะเดินไปอีกจนไปถึงวัดหลวงปู่เจียมนั่นแหละตี 3บ้างตี 4บ้างก็เลยเป็นการเดินปฏิบัติธรรมโต้รุ่งนะญาติโยมฉะนั้นใครที่อยากจะมาถือธุดงควัตรปฏิบัติธรรมรุ่นที่16รุ่นที่16ชั้นพรหมที่16ในปีนี้ที่วัดสามพรานเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคม ติดต่อสอบถามได้ที่นะทางกอง นะทะเบียน นักบวชที่ เจ้าแม่กวนอิมนะที่แผนกพระแม่กวนอิมแผนกนักบวช ว่าจะเข้ามาสมัครได้เมื่อไรเอาอะไรบ้างฉะนั้นญาติโยมสาธุชนก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตตั้งใจถือธุดงควัตรปฏิบัติธรรมแล้วเราก็ค่อยมาพบกันในวันที่1 ถึง 7 เมษายนวันไหว้มหาบุรุษเอกของโลกไหว้องค์หลวงพ่อพุทโธฉะนั้นขอเชิญญาติโยมสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายได้เชิญวิญญาณตามป่าตามเขาตามบ้านตามเรือนมารับกองบุญกองทานอนุโมทนาบุญในวันไหว้มหาบุรุษเอกของโลก 1-7 เมษายนองค์หลวงพ่อพุทโธภาวนาณวัดสามพรานตำบลสามพรานอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมสุดท้ายนี้อาตมาก็ขออำนาจเอาคุณพระศรีรัตนตรัยกล่าวคือคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คุณพระธรรมทุกๆพระดำรัสที่พระองค์ได้ตรัสไว้ดีแล้วคุณของพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คุณพระมหาโพธิสัตว์เจ้าพระโพธิสัตว์เจ้า ทุกๆพระองค์ที่จะมาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตคุณของพระอรหันต์ทุกๆพระองค์พระริยสงฆ์พระเจ้าทุกๆพระองค์ตลอดทั้งคุณบิดามารดาที่ให้เราเกิดมาในโลกนี้ทุกๆพระองค์ทุกๆท่านคุณครูบาอาจารย์ที่ให้วิชาให้ความรู้ให้เรารู้จักพูดจักทำจักคิดจักใช้ในชีวิตของเราเติบใหญ่ได้ทุกวันนี้ตลอดทั้งคุณของผลทานศีลภาวนาที่ได้บำเพ็ญมาขอได้ดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการอยู่ในขณะนี้จงประสบแต่ความสุขจงประสบแต่ความสมหวังปรารถนาสิ่งใดไม่ผิดศีลคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วไซขอสิ่งนั้นจงพันสำเร็จพันสำเร็จจงทุกประการทุกท่านเทอญเจริญพร